วันนี้มาชมการปรับภูมิทัศน์เพื่อเตรียมรับฤดูร้อนกันนะครับ มีเทคนิคอย่างไรบ้างมารับชมได้เลยครับ อันดับแรกต้องทำละอองสเปรย์น้ำตอนที่อุณหภูมิสูงสูง สอง ปลูกต้นไม้โตเร็วพวกมะละกอเพื่อให้ร่มเงาไวที่สุดและยังได้ประโยชน์ นอกจากร่มเงาแล้วยังได้รับประทานผลอีกด้วย สาม ปลูกไม้คลุมดินใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อเพิ่มสีเขียวและความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ สับปะรดคือพืชตัวเลือกที่มีประโยชน์หลายอย่างครับ สี่ ไม้กระถางไม้ประดับคือพืชที่สามารถเลือกเข้ามาจัดเป็นสวนได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ลดเวลาในการปลูกลงได้ ห้า ถ้ามีพื้นที่และเป็นไปได้ควรเลี้ยงพืชน้ำเช่นบัวจะทำให้รู้สึกสดชื่นดีครับ หก ต้นไม้ใหญ่ใช้เวลาในการเติบโตนาน ดังนั้นการลงมือปลูกพืชยืนต้นจึงเป็นสิ่งที่ควรคิดและจะต้องดำเนินการลงมือทำเลยครับ และไม้ยืนต้นควรจะเป็นพืชที่มีความหลากหลาย มีทั้งผลไม้ ดอกไม้ และไม้ประดับอย่างอื่น เพราะความหลากหลายทำให้เกิดความไม่รู้สึกน่าเบื่อครับ เจ็ด ไม้ดอกไม้ประดับก็ควรจะมีไว้เพื่อความรื่นรมย์และสุขใจ ในบ้านที่มีคนน้อยและไม่มีเด็ก จะมีความเงียบ ดังนั้นกระดิ่งลมจึงทำให้เกิดความรู้สึกไม่เงียบเหงา และเมื่อลมพัดก็จะให้ความรู้สึกร่มเย็น ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามนะครับ